สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เรามาทดสอบสัญญาณกันหน่อยนะครับ จบจากผมทดสอบสัญญาณเดี๋ยวก็จะมีรายการของคุณแดงเอกคัมภีร์ไปที่เพจหนังสือเพจของ ร้านพระเครื่องฮะนะร้านพระเครื่อง เอกคัมภีร์นะครับไปที่นั่นนะฮะเพจของร้านพระเครื่องเอกคัมภีร์ตอนนี้เรามาทดสอบสัญญาณกันหน่อยแล้วก็ทดสอบการออกอากาศพอดีว่าผมจะใช้ภาพแนวนอนแทนแนวตั้งในการออกอากาศนะครับจะได้ทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นคือสามารถจะเอารายการไป ทำ YouTube ได้เลยไม่ต้องมาจัดใหม่อะไรใหม่อย่างเนี้ยนะครับนะผมก็จะได้ใช้เครื่อง ในการที่จะออกอากาศน้อยลง นะแล้วก็จะได้เห็นข้อมูลอะไรชัดเจนมากขึ้นด้วยนะครับนะอ่ะทดสอบกันหน่อยนะครับนะท่าน ช่วย นะช่วยผมนิดนึงในการ <laughs> ดูนะครับอ้าวผมจะเริ่มแล้วนะฮะจะเริ่มให้ท่านทดสอบนะครับ นะเริ่มให้ท่านทดสอบนะฮะตอนนี้นะท่านสังเกตหน้าตาผมนะฮะเป็นอย่างไรนะเป็นอย่างไรอ้าวเราจะทดสอบนะทดสอบอ้าวดับไฟ ดับไฟดีหรือเปล่าครับนะไม่มีไฟ ดีหรือเปล่านะตอนนี้ไม่มีไฟนะฮะไม่มีไฟนะครับอ้าวเริ่มเปิดไฟ นี่เปิดไฟนะฮะนะเปิดไฟเป็นอย่างไรบ้างฮะเปิดไฟ นะ อ้าว นะเราปรับสีไฟหน่อยเอาไฟแบบนี้ดีไหม ไฟแบบนี้ดีไหมหรือไฟแบบนี้ เป็นยังไงแบบนี้เป็นยังไง หรือไฟแบบนี้คุณบอกว่า1 2หรือ3 1 2หรือ3นะหรือนี่ฮะ1นะฮะอันนี้1ครับนะ2ครับ3ครับอ่ะ1 2หรือ3ครับนะอย่างไหนดีกว่ากันฮะ อย่างไหนดีกว่ากันช่วยบอกนิดนึง นะช่วยบอกนิดนึง อ้าว อีกครั้ง <laughs> ทดสอบกันอีกครั้งอ้าว1เป็นยังไงครับ1ฮะ1โอเคไหม พระนะแสงไฟ1โอเคไหม1มา2 2เป็นยังไงฮะ2 2เป็นไงโอเคไหมวิสรุตบอก1โอเค นะ วิสรุตบอก1โอเค อันนี้2นะ3อันนี้3ครับนะ3มีไฟอยู่3ระดับนะคุณสัตพรบอก3คุณปีชาบอก3 <laughs> ทำไมเสียงแตกอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่นะครับ1อันนี้1นะครับนะอันนี้1จะหน้าออกแดงๆหน่อยนะ หน้าออกแดงๆหน่อยนะครับอันนี้1นะ นะ1นะ นะ1อ้าวมา2อ้าว2เป็นไง2 2เป็นไง2เป็นยังไง อ้าว3อันนี้3ครับอันนี้3โอ้โห3เยอะอ่ะ3เยอะคุณสัตพรบอก3คุณปีชาบอก3คุณปีชาบอก3โอเคคุณวิสรุต <laughs> วิสรุตเปลี่ยนใจเหรอวิสรุตเปลี่ยนใจมาเป็น3ครับคุณสมพงษ์บอก3คุณตะวันบอก3คุณวรพจน์บอก3คุณปีชาบอก3โอเคอันนี้นะครับอันนี้โอเคนะมะ นะโอ้ยนี่นะครับเป็นสีเดียวกับที่คุณแดงบอกว่าอันนี้โอเคที่สุดแต่ว่าการโอเคแบบเนี้ยตอนนี้มาตอนกลางวัน <laughs> ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยมันอาจจะไหลมากกว่านี้ <laughs> มันก็จะไม่โอเคแต่ตอนนี้โอเคใช่ไหมนะโอเคใช่ไหมนะโอ้ นี่คุณแดงเขาทำให้ผมทำงานง่ายขึ้นนะ ทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเขาก็พยายามจะไปหานะไปหาอุปกรณ์มาให้ผมในการออกอากาศนะครับนะถ้าอย่างนี้เนี่ยผมก็ออกอากาศได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับนะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าผมไม่ต้องใช้เครื่องเยอะแล้วนะตอนนี้ผมใช้แค่2เครื่องนะใช้2เครื่องผมก็ออกอากาศได้เลยนะครับนะตอนนี้ใช้แค่2เครื่องนะส่วนเครื่องที่3ผมก็มาดูเครื่องที่4ก็จะเป็น PC นะครับก็ใช้ทั้งหมด4เครื่องนะที่จะมาออกอากาศให้ท่านได้ ติดตามกันนะนี่
หน้าใสขึ้นเลยอ่ะ
นะใสขึ้นเลยใสหัวออกไปเลย
เออหน้าดีขึ้นอ่ะ
เหรอ
เออ
จริงหรือเปล่าคุณแดงนะไปซื้ออุปกรณ์มา 2,000 บอกว่าหน้าดีขึ้นเลย <laughs> ทำยังเป็นครีมเลยนะไปซื้ออุปกรณ์มาให้ครับ 2,000 อ้าวใครบอกว่าภาพดีเสียงดีส่งดาวเป็นกำลังใจให้หน่อยสิ <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับดาวเนี่ยนะขอดาวเป็นกำลังใจหน่อยสินะถ้าภาพดีเสียงดีส่งดาวเป็นกำลังใจหน่อยนะอ้าวนะใครจะส่งดาวเป็นกำลังใจ นี่ นะเดี๋ยวถ้ามันดีเนี่ยนะเดี๋ยวคุณแดงจะซื้อมาอีกตัวแล้วไปตั้งไว้ตรงนั้นนะตั้งไว้ในจุดของคุณแดงเขา <laughs> นะ นะเดี๋ยวเราจะคุยกันแบบนี้นะครับนะผมจะเปลี่ยนนะจะเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยให้ภาพมันกว้างออกไปเงี้ยกว้างออกไปอย่างนี้เราจะไม่เอาแนวตั้งแล้วเพราะว่าเราอยากจะใช้บรรยากาศแบบโทรทัศน์ เพราะว่าผมเลยต้องเอาไปลง YouTube มันจะได้ไม่ต้องมาทำเครื่องสองเครื่องมาตัดต่อมาอะไรกันใหม่นะครับตอนนี้ก็ง่ายขึ้นก็คือสามารถจะปาด นะลง YouTube ได้เลย เอาอย่างนี้นะครับนะตกลงเอากันอย่างนี้นะ ท่านช่วยแชร์ให้ด้วยนะ ท่านช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ นะคุณกบนะคุณกบบอก3นะครับนะคุณกบบอก3นะโอ้นะฮะนี่นะแล้วข้อความนี่ผมดูได้นะผมดูได้ชัดเจนเลยนะดูได้ชัดเจนเลยข้อความ นะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยว จบจากรายการนี้นะครับไปช้อปปิ้งออนไลน์ของคุณแดงนะฮะช้อปปิ้งออนไลน์คุณไม่ต้องมาเราส่งให้เกี๊ยวว่าไงเกี๊ยวกุ้งอร่อยดีอร่อยครับนะสวัสดีครับอาจารย์หน้าใสหล่อมากครับ <laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> เกี๊ยวกุ้งคุณอย่ามาหยอดนะคุณอย่ามาหยอดเอาเรื่องจริงนะเอาเรื่องจริงมาคุยกันนะผมกำลังทดสอบสัญญาณอยู่ ทดสอบไฟไม่ใช่สัญญาณสัญญาณเนี่ยผมไม่ทดสอบแล้วเพราะว่าไปดีไม่ดีอะไรยังไงผมไปบังคับมันไม่ได้เราเรื่องสัญญาณน่ะแต่ว่าตอนเนี้ยเอาแสงก่อนนะเอาแสงก่อนเพราะว่าหลายคนเขาบอกว่าแสงมันมีปัญหาก็คือว่าแสงเนี่ย คือพอใครเข้ามาดูแล้วบอกว่าโอ้ยนะอาจารย์แก่แก่ดูตัวจริงหนุ่มกว่าเยอะ <laughs> บอกแก่อย่างเดียวก็เจ็บช้ำน้ำใจพอแล้วนะยังเบิ้ลอีกแก่แก่ <laughs> บอกว่าแก่อย่างเดียวนี่ก็เจ็บหัวใจอยู่แล้วนะยังย้ำอีกบอกแก่แก่นะนะอ่ะนะเกี๊ยวกุ้งนะเกี๊ยวกุ้งคุณปันคณิน ชัดดีครับอาจารย์โอ้ขอบคุณครับคุณปันคณินนะเอาเป็นแนวนี้นะครับเอาเป็นแนวนี้นะเอาเป็นแนวนอนนะครับเอาเป็นแนวนอนเพราะว่าถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยนะข้อความมันจะไปทับกับนะไปทับกับเนื้อรูปนะครับแล้วมันดูยากถ้าอย่างนี้ข้อความผมดูง่ายเลยนะข้อความผมใครส่งข้อความอะไรมาเนี่ยผมดูได้สบายเลยเพราะว่าผมออกอากาศเครื่องนี้แต่ว่าข้อความผมมาดูเครื่องนี้มันก็จะได้นะเห็นชัดนะในกล้องด้วยแล้วก็เห็นชัดในข้อความด้วยนะครับคุณปันคณินนะคุณพงษ์สวัสดีครับอาจารย์มุมสวยครับสวยไหมนะมุมสวยนะมุมนี้สวยเลยอ่ะนะจะได้บรรยากาศของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้นะครับแล้วภาพกว้างมุมจะสวยมากนะมุมจะสวยนอกนะถ้าเป็นรูปผมนะเป็นรูปผมเนี่ยตั้งเนี่ยเห็นแต่หน้ามุมไม่สวยเอามุมเนี้ยสวยดีนะครับท่านจะเห็นบรรยากาศนะฮะนี่ด้านนี้คล้องนะครับด้านนี้นี่อันนี้นี่อ้าวโชว์หน่อยโชว์หน่อย นะคนเคยเห็นแล้วล่ะนะเคยเห็นแล้วนี่รางวัลเทพทอง รางวัลเทพทองไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ นะดูนี่ฝ่าจะได้มานี่ผมได้พร้อมกับคุณปัญญานิรันดร์กุลนะ คุณปัญญาเวิร์กพอยต์ได้ปีเดียวกับผมนะรางวัลเทพทองเนี่ย มีได้อยู่4คนรางวัลเทพทองปีนั้นนะสาขาเนี้ยมีผมมีคุณปัญญาแล้วมีนักจัดรายการอยู่2คนที่ได้เทพทองพร้อมกันเทพทองนี่นะครับเทพทองเนี่ยเป็นรางวัลพระราชทานนะครับนะพระราชทานจากนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแต่ว่านะมีคุณ นะคุณขวัญแก้วนะครับคุณขวัญแก้วเป็นผู้แทนพระองค์ นะครับรางวัลเทพทองเนี่ยนะผมไปรับมาจากพลอากาศเอกกำธนสินทวานนท์นะครับองคมนตรีผู้แทนพระองค์เนี่ยรับจากผู้แทนพระองค์นะครับเนี่ยรางวัลเทพทอง นะรับจากผู้แทนพระองค์นะครับ นะรางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศนะฮะ ของคนทำสื่อนะครับนะเป็นรางวัลเกียรติยศของคนทำสื่อผมนะมีรางวัลการันตีนะครับนะคนทำสื่อ นี่คือรางวัลที่ผมได้มานะครับนี่ นะไม่ได้มาง่ายๆไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับนี่นะรางวัล เทพทองครับนะเทพทองนะโชว์กันหน่อยนะหลายคนไม่รู้ฮะไม่รู้ว่าผมมาจัดรายการเนี่ยนะมาพูดนี่นะครับเคยมีรางวัลอะไรกับเขาหรือเปล่านี่มีฮะ นะรางวัลเทพทองนะฮะเทพทองอ่ะนะโชว์กันไปแล้วนะครับ <laughs> นะ คุณ นะคุณอะไรคุณนพันธ์เหรอคุณพัฒน์อาจารย์หน้าอิ่มมากขอบคุณครับนะคุณเกี้ยว ว่าไงเกี้ยว วันที่3 เมษาเจอกันที่วัดมาบตะพุธครับตัวจริงอาจารย์ยังหนุ่มอยู่เลยโอ้นี่ฮะมาการันตีฮะเกี๊ยวกุ้ง <laughs> นะพระอาจารย์วีรศักดิ์เจริญพรโยมอนุชากราบนมัสการครับพระอาจารย์ โอ้ยตอนแรกผมคิดว่าแนวนอนเนี่ยจะดูกันได้น้อยนะ ดูกันได้เยอะเหมือนกันนะนี่30ท่านนะที่อยู่กับผมเนี่ย29 30ท่านเนี่ยถือว่าก็ดูได้ดีนะครับนะสัญญาณก็ไปได้ดีดูได้ดีแม้จะเป็นแนวนอนก็ยังดูได้ดีนะ นะนั้นผม ยึดการออกอากาศแนวนอนดีกว่านะครับนะแนวนี้ผมไม่เอาแนวตั้งแล้วล่ะเพราะการทำแนวตั้งเนี่ยผมทำงานลำบากอันนี้ต้องยอมรับมาผมทำงานนะ2ขั้นตอน3ขั้นตอนนะครับมันทำงานลำบากนะตอนเนี้ยผมอาจจะทำงานง่ายขึ้นแต่เดี๋ยวดูฮะเพราะว่า ถ้ามันเซฟลงเครื่องไม่ได้เนี่ยผมก็ต้องไปแปลงอีกมันจะยุ่งยากหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกับเทปเนี้ยเดี๋ยวเทปนี้ผมจะลองดูว่าผมจะต้องไปแปลงสัญญาณนะเทปอีกหรือเปล่านะคุณสิงห์ลูกพ่อขุนสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณสิงห์นะ ผมมาทดสอบเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มาลงรายละเอียดอะไรมากมาย ผมอยากจะเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือนะท่านส่งดาวกันได้ไหมถ้าส่งได้การทดสอบของผมก็จะสมบูรณ์ท่านลองส่งดาวใครมีดาวลองส่งดาวให้ผมดูซิท่านส่งได้ไหมถ้าส่งได้การทดสอบสัญญาณของผมก็นะสมบูรณ์แล้วนะครับทั้งภาพ นะภาพเนี่ย ไปได้ก็คงจะไปได้ดีนะครับคงไม่มีปัญหาเสียงน่าจะไปได้ดีนะครับเสียงเนี่ยเพราะว่าผมถ่ายทอดจาก iPhone นะ iPhone การซับเสียงไม่น่าจะมีปัญหานะครับนะเสียงน่าจะไปได้ดีภาพน่าจะไปได้ดีตอนนี้อยู่ที่ดาวเพราะดาวยังไม่ขึ้นสักดวงหนึ่งลองดูซิว่าถ้าดาวส่งได้นะครับก็สมบูรณ์แล้วนะผมก็จะยึดนะจะยึดตรงนี้เป็นเกณฑ์นะฮะในการถ่ายทอดและพูดคุยกันตรงนี้นะ ท่านเห็นไหมครับน้ำมุมเมิมอะไรเนี่ยโอ้โหนะมุมได้ลงตัวพอดีเลยมุมนี้นะครับมุมนี้สวยนะครับนี่คือสำนักงานของ Kampeenews นะครับ นะ Kampeenews เนี่ยนอกจากจะเป็นสำนักงานแล้วก็ยังเป็นศูนย์พระเครื่อง ศูนย์พระเครื่องเอกคัมภีร์ นะดำเนินงานโดยคุณแดงเอกคัมภีร์นะครับถ้าเป็นศูนย์พระเครื่อง ส่วนในเรื่องของ หนังสือพิมพ์ Kampeenews ผมเป็นบรรณาธิการบริหาร นะครับส่วนคุณแดงเป็นบรรณาธิการผู้พิมพ์ผู้โฆษณาเราเอาไว้ขึ้นศาลอย่างเดียวนะครับของคุณแดงนะไม่ได้อะไรยังไงนะฮะแล้วก็หาโฆษณานะครับตอนนี้โฆษณาคุณแดงก็รับทุกวันฮะ ของเดือนเมษาเนี่ยเต็มทั้งเดือนเลยนะทั้งเดือนเลยต้องออกต่างจังหวัดตลอดผมไม่รู้ว่าจะมีเวลามานั่งพูดคุยกับแฟนรายการหรือเปล่า นะเพราะว่าเขานะลงบุ๊กไว้ตลอดทั้งเดือนเลยเดือนเมษาฮะ คุณซีอุยสวัสดีครับอาจารย์วันนี้เจออาจารย์อยู่ที่สำนักสงฆ์เขาแก้วทองครับ วันนั้นอ๋อคุณซีอุยได้เข้ามาทักหรือเปล่า เจอแล้วได้ทักไหมทักกันใช่ไหม นะคุณซีอุยคุณก็ไม่ได้บอกนะวันนั้นว่าคุณใช้เฟซอะไรนะฮะนะถ้าคุณบอกว่าคุณใช้เฟซซีอุยนี่ผมไม่คบกับคุณแล้วนะ <laughs> เพราะน่ากลัวเดี๋ยวซีอุยก็เอาไปเผาแล้วนี่ นะครับที่เขาเก็บนะเขาเก็บรากนะเก็บร่างของซีอุยไว้เนี่ยเขาเอาไปเผาแล้วนะซีอุยนะฮะซีอุยนี่คุณเนี่ยคุณใช้คำว่าซีอุยเนี่ยนะแหมน่ากลัวที <laughs> กลัวคุณจะเป็นแบบซีอุยหรือเปล่านะคือแต่เนี่ยฮะไปเจอกันที่ไหนก็ทักทายกันได้นะ ทักทายกันได้เราคือเพื่อนพ้องน้องพี่กันทั้งนั้นนะคุณซีอุยนะเจอที่ไหนก็ทักทายกันได้นะเริ่มอรุณนี้เหรอ นะเริ่มอรุณทำไมเป็นอรุณเนี่ย นะสวัสดีครับอาจารย์นะสวัสดีครับคุณเริ่มอรุณมีสุข นะคุณใช้อรุณนี้เหรอ คุณซีอุยใช่ครับสวัสดีครับอาจารย์อยู่ทางไปห้องน้ำครับ ชื่อผมครับ อ๋อ นะหนุ่มๆใช่ไหมอ่ะหนุ่มๆที่ยกมือไหว้หรือเปล่าคนนั้นหรือเปล่ามีอยู่คนหนึ่งนะผมเดินไปห้องน้ำแล้วเขาก็ยกมือไหว้น่าจะเป็นซีอุยนี่แหละหนุ่มๆนะยังวัยรุ่นอยู่เลยอ่ะซีอุยอ่ะ ผมยังนะผมยังคิดว่าเอ๊ะซีอุยนี่เล่นพระด้วยเหรอดูพระด้วยเหรอนะดูแล้วน่าจะเป็นคนหนุ่มๆใช่ไหมซีอุยใช่ป่ะใช่คนที่สวนที่ห้องน้ำหรือเปล่ายังหนุ่มอยู่เลยนะเด็กๆนะวัยรุ่นนะ ซีอุยยังอายุไม่เท่าไหร่นี่นะเข้ามาเล่นพระใช่ไหม ซีอุยนะฮะซีอุยนะก็แฟนรายการผมก็มีเด็กหนุ่มเยอะนะฮะ นะคนที่เริ่มอ๋อใช่ด้วยนะโอ้ใช่ด้วยนะเด็กหนุ่มๆนะโอ้ขอบคุณนะขอบคุณครับคุณซีอุยนะที่ยังทักนะฮะคุณซีอุยเขาเดินสวนกับผมฮะแล้วเขาเด็กหนุ่มผมก็งงนะฮะว่าเขาติดตามรายการเราด้วยเหรอนะฮะเพราะว่ายังหนุ่มอยู่เลยนะเด็กๆนะฮะวัยรุ่น คุณทักษิณส่งดาวมาเอาแล้วครับแหม่35ดวงขอบคุณครับคุณทักษิณอันนี้ดาวขึ้นฮะดาวขึ้นแสดงว่าใช้ได้แล้วนะแสดงใช้ได้แล้วไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ทีนี้ เริ่มอรุณพิมพ์ผิด อ๋อนะพิมพ์ผิดใช่ไหมนะเริ่มอรุณต้องเริ่มนี้ใช่ไหม นะเริ่มอรุณต้องเริ่มนี้ นะ เริ่มอรุณฮะนะครับอ๋อพิมพ์ผิดเนาะ ขอบคุณนะขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามนะติดตามรับชมกันแล้วก็เข้ามาทักทายนะครับคุณทวิน นี่จริงๆทวินนั่นแหละน่าจะชื่อทวินนะคุณทวินใช่ไหม นะแต่ว่าพอเราเขียนเป็นทวิน นะทวินนะ พอดีเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีมันสะกดออกมาอาจจะผิดพลาดไปนะก็ต้องขออภัยฮะ นะคุณทวินแล้วก็คุณจตุพรมาลำปาง นี่นะคุณแล้วอ่ะนะมาลำปางเนี่ย สวัสดียามเย็นครับเย็นแล้วเหรอโอ้เย็นแล้วสิเย็นแล้วอ่ะเดี๋ยวไปรายการคุณแดงแล้วกันนะผมทด <coughs> ขอโทษนะผมทดสอบสัญญาณเรียบร้อยนะครับนะภาพเสียงคมชัดใช้ได้เอาเป็นว่าวันนี้นะผมเวลานี้ผมไม่ได้จัดนะท่านอย่ามาติดเวลานี้นะฮะเวลานี้เป็นเวลาของคุณแดงนะครับรายการช้อปปิ้งออนไลน์นะฮะรายการพระดีเกจิดังมีเวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณจนถึงเที่ยงแล้วก็มียามค่ำคืนนะครับนะเป็นเวลานั้นส่วนเวลาเนี้ย นะจะเป็นเวลาของคุณแดงเดี๋ยวไปติดตามกันที่เพจไปติดตามกันที่เพจร้านพระเครื่องนะครับตรงนี้ต้องขอบคุณทุกท่านครับนะที่ติดตาม นะรายการ วันนี้นะครับเดี๋ยวนะไปรายการนู้นเลยนั้นกราบลาไปก่อนแล้วกันนะฮะตัดไปแบบห้วนๆนะไม่ต้องมีเพลงเพลิงละเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้ารายการนู้นแล้ว ขอทุกท่านโชคดีนะครับกราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ